วันนี้พาทุกท่านมาชมสวนทุเรียน อยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ นอกจากทุเรียนแล้วก็ยังมีผลไม้อื่นอีกหลายอย่าง มีเงาะ มังคุด ลองกอง มะพร้าวน้ำหอมและขนุน หลักๆก็จะเป็นทุเรียน การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับ ด้านหน้าสวนทุเรียนติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดถนนสาธารณะ ติดถนนสองด้านเลยนะครับ และส่วนทางด้านข้างก็ติดคลองน้ำสาธารณะ เป็นรูปแปลงที่สวยนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบ ไร่กับอีก สี่สิบสี่ ตารางวา ราคาขายไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ เรามาฟังรายละเอียดภายในสวนกันเลยนะครับ ที่บอกท่านผู้ชมว่าหลักๆเป็นทุเรียน หลักๆก็จะเป็นทุเรียนพันหมอนทอง ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ ต้นนะครับ ต้นทุเรียนเยอะเลยนะครับ อายุ สาม ปีกับ หก ปี มีอย่างละครึ่งครึ่ง มีชะนีสองต้น อายุ ยี่สิบ ปี ชะนีสองต้นนี้ ต้นใหญ่ให้ลูกดกๆเลยนะครับ มีมังคุด สี่สิบ ต้น อายุ สามสิบ ปี มังคุดรุ่นนี้ ต้นใหญ่ให้ลูกดกเช่นเดียวกันนะครับ มีเงาะ สิบห้า ต้น เป็นเงาะโรงเรียน อายุ ห้าถึงหก ปี เงาะก็ยังสาวๆอยู่นะครับ ให้ลูกให้ผลผลิตแล้วนะครับ มีลองกอง สาม ต้น ส่วนมะพร้าวน้ำหอมกับขนุนอย่างละไม่กี่ต้น ให้ผลผลิตแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟ ติดตั้งไว้ครบทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้าสามเฟส มีสระน้ำสองสระที่ขุดไว้ภายในสวน ขนาด สาม ไร่ลึก สิบห้า เมตร หนึ่งสระ และขนาด หนึ่ง ไร่ลึก สิบ เมตร หนึ่งสระ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาดเลยนะครับ นอกจากที่เราใช้น้ำในสระแล้วก็ใช้น้ำดิบที่ต่อมาจากทางด้านหน้าสวนร่วมด้วยนะครับ ทางด้านหน้าสวนของเราก็จะมีท่อน้ำดิบผ่าน ก็ได้ต่อท่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะไม่พอใช้ เฉพาะเราใช้น้ำภายในสระก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ภายในสวนมีบ้านพักหลังใหญ่หนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านปูนชั้นเดียว บ้านทรงปั้นหยา มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว และหนึ่งห้องโถง พร้อมที่จอดรถ จอดรถได้สองคัน บ้านใหม่ๆ สวยสะอาดน่าอยู่ บ้านพร้อมอยู่นะครับ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย มีบ้านพักคนงานอีกหนึ่งหลัง ส่วนการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ ด้านหน้าสวนติดถนนลาดยาง ยาวประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เมตร ด้านหลังติดถนนสาธารณะ ยาว แปดสิบ เมตร และส่วนทางด้านข้างฝั่งทางซ้าย ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาสวนนะครับ ด้านข้างฝั่งทางซ้ายติดคลองน้ำสาธารณะยาว สองร้อยยี่สิบ เมตร ห่างจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ แปด กิโล ลักษณะของพื้นที่เป็นพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วมมองเห็นวิวเขาสวยๆเลยนะครับ ท่านที่กำลังมองหาสวนทุเรียนพร้อมผลไม้รวมอีกหลายอย่าง ก็ขอแนะนำสวนทุเรียนสวนนี้ราคาถูกด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถาม นัดดูสวนทุเรียนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by Tp คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ